ที่เห็นอยู่ข้างๆนี้คือกรุงเทพนะ
ไม่ใช่นี่อยู่ภาคใต้ ไม่สรุปอยู่ไหนเอาไม่นัดกันไป
เขาพยายามจะบีบให้บอกเขาอยู่ที่ไหนที่บรรยากาศตรงนี้ร่มรื่นสวยงามมากจนไม่คิดว่านี่คือในกทม
โอเคโอเค โอเคโอเค อืม เออ
นะคะนี่คือพหล
34
เข้าใจมาตลอดว่าพหลเนี่ยเป็นนายก
ใช่
เป็นลีดเหรอ พหล3 4 อ๋อคือเป็นอย่างนี้นี่เองแต่ชื่อร้านคือชื่อร้านเริดไม่ใช่
เอออะ พหล 34
พหล3 4
เอออะจริงจังเลยมา
คือจะบอกยังไงให้ทางร้านอ่ะได้ออกไปจากกองเราก่อนได้ไหมครับ ช่วยหันไปช่วยหันเนี่ยเขาไม่ค่ะตำรวจดูว่าอยากมาดูมากเหลือเกินแล้วเขาไม่รู้ว่าเราพูดไม่รู้เรื่องเวลามีคนมายืนดูเราชื่อร้านนะคะชื่อร้านว่าเรินเรินแบบแล้วเรินคืออะไรแปลว่าอะไรปรากฏว่าเรินแบบภาษาใต้
<laughs> เพราะว่าอายมา เริน ภาษาใต้จริงๆมันคือเรือน
เรือนแบบบ้านอ่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วไม่แปลว่าบ้าน
บ้านวันนี้เป็นอาหารใต้นะคะ
อาหารใต้ครับ
ไม่ใช่ใต้ที่เรากินกันปกติอ่ะ
เขาบอกมันเป็นใต้ fine dining
fine dining ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เครียดมากเพราะปกติเป็นคนไม่ได้เหมาะกับ fine dining ก่อนอื่นเลยก็คือต้องอธิบายก่อนว่าหลังจากเที่ยวทิพย์นะคะชาวช่องทราบมาดีว่าประสบภัยหนักมากเนื่องจากว่าร้านอาหารต่างประเทศที่อยู่ในเมืองไทยหมดแล้วนะคะเราก็เลยคิดว่าจะไปต่อยังไงกับรายการนี้ดีงั้นเราเปลี่ยนละกันหลังจากที่เราต้องแบบพยายามเยอะเหลือเกินก็กินอะไรก็ได้
กินอะไร
เพราะมันก็ทิปเหมือนกัน
ทิปเหมือนกันหมด
ทิปในความหมายที่แปลว่าดีเลิศอร่อยมากนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเป็นโจทย์ของกินอาหารใต้บ้าง
อร่อย อาหารไทยกลับมาประเทศไทย
กลับมาประเทศไทยแต่ว่าอาหารใต้ที่ไม่เหมือนกับอาหารใต้ที่เรากินปกติมันจะเป็นสำรับ
แบบคนไทยกินก็จะแบบว่ามาทีเดียวหลายๆอย่างเนาะแล้ววางวางวางกินกับข้าวแต่ที่เนี้ยเขาจะแปลกกว่าปกตินิดนึงก็คือเขาจะทำเป็นแบบ fine dining
มันตื่นเต้นมากเลยอาหารใต้ขึ้น
เออ
fine dining
อืม
และในมันที่เห็นอยู่นี่นะคะด้านหน้าที่สวยงามเนี่ยมีสระสีแบบเขียว มรกต
สามมรกต
เราก็ถามว่าทำไมห้องนี้มันมีชื่อว่าห้องคลองท่อม
คลองท่อมซึ่งคลองท่อมอ่ะมันเป็นอำเภอหนึ่งในกระบี่ พอถามไปถามมาทุกห้องในเนี่ยเป็นชื่ออำเภอในกระบี่หมดเลย
เช่นอะไรบ้างคะ
มีเขานมเขาพนมมีเหนือคลองมีคลองท่อมแต่ตรงกลางเป็นเสามรกตซึ่งก็เป็นแบบ
ของกระบี
attraction ของกระบี่อีกอะไรเงี้ย
่
ก็เลยได้รู้ว่าเจ้าของร้านเป็นคนกระบี่
นั่นไงจบเลยแต่ถ้าคิดว่าเข้ามาปุ๊บชื่อห้องคลองท่อมหันมาข้างห้องใบท่อม
อืม
ไม่ใช่ไม่มีนะคะนี่ฉันชอบอันนี้ฉันชอบอันนี้
<laughs> มี อืม
Reinterpreting Southern Thai Cuisine ตีความอาหารใต้ใหม่อาจารย์วรางสอนคำว่าใต้อ่านว่าอะไร South
ซอส
แต่ถ้าเกิดอันเนี้ยไม่อ่าน Southern อ่านว่า Southern ด้วยสิ่ง Southern ไม่ใช่ Southern
อ๋อ ท่อนนี่เป็นภาษาใต้ปะ
ใช่เติ้ล
<laughs>
โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม starter กันเลย
และพิเศษคือเชฟมาเองสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ค่ะ
ับเชฟบอสนะครับส่วน
คุณบอสเป็นเชฟ
ใช่ครับผม
นะคะ อันนี้คือ
อันนี้ starter คำแรกครับผมลงกุ้งแม่น้ำตาปีแกงคั่วสับปะรดโรสีแดงนี่เรามาทำจากบีทรูทนะครับตัวมูสข้างในเป็นมูสกุ้งแม่น้ำผสมกับตัวแกงคั่วข้างในมีเนื้อสับปะรดที่เราเอาไป
อ๋อ
compose เพื่อ extract flavor ออกมาแล้วก็มีหางกุ้งแม่น้ำตาปี
อลังการมากเลยอ่ะ
สุด
แต่ฉันจะกินยังไงล่ะเนี่ย
สามารถใช้มือได้เลยครับผม
กุ้งตัวเนี้ยที่อยู่ในเนี้ยมาจากแม่น้ำตาปีจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นกุ้งจากตาปีจริงๆอ๋อโอเคต้องฟังสำเนียงนายเติ้ลมาจากตาปีไหม
ฟังสำเนียงเขา
ผมจะอย่างนี้เราต้องการจะนำเสนอสิ่งที่ดีจากภาคใต้ทั้ง
ๆไม่แล้วเขาตลกนะ
14 จังหวัดเราก็เลยไปคุยกับชาวประมงที่ภาคใต้เลย
ก็คือคุยเฉยๆหรือว่าเราอ๋อ
อ๋อใช่ครับก็คุยเฉยๆผมแจ้งอย่างนี้ดีกว่าแหล่งอุดมสมบูรณ์ที่สุดของกุ้งแม่น้ำในประเทศไทยเนี่ยมันจะมีที่อยุธยากับแม่น้ำตาปี
อ๋อ
และทีเนี้ยส่วนที่เราเลือกใช้เนื้อส่วนหางเนี่ยเพราะว่ามันมีความหนึบและเด้งที่ต่างจากตัวเนื้อส่วนอื่นส่วนตัวเนื้อส่วนอื่นเนี่ยเราไปทำเป็นมูสครับผม
ก็คือมีทั้งกุ้งและกวางเลยเหรอ
มีแต่กุ้งแม่น้ำครับผม
ไม่ก็มูสกับ
อ๋อมูสเหรอ
เอ้ยโอ้โห
ตามทันละตามทันละ
คือสีมันสวยมากเลยนะคะมองจากข้างๆไปแล้วแบบ
ไปถึงจานถูกไหม
ไม่ใช่
อ๋อ งั้นก็เอาก่อน
พร้อมกันเลย
อ่ะ
วางไหม
วาง
ก็คือจริงๆมันต้องวางมึง
ฮะ
มันต้องวางเราไม่ต้องไปยกจานมันต้องยกจาน
อ๋อโอเค เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อืม
รสชาติแกงคั่วชัดมากเลยอ่ะ
อืมอร่อยคือหน้าตามันดูไม่เหมือนแกงคั่วแต่กินเข้าไปรสชาติมันคือรสแกงคั่ว
ใช่ กัดไปปุ๊บสิ่งที่มันแตกในปากเราอ่ะคือแกงคั่ว
รสชาติใช่ไหม
รสชาติอ๋อ
อ๋อ
รสชาติเนาะ
แล้วข้างในอ่ะพอเข้าไปปุ๊บอ่ะ
อืม
เซนได้ยินเสียงสะท้อนมาจากในแก้วหูฉันเลยนะ
มีเสียงเลยเหรออืม
ตาปี
<laughs> ก็คือยืนยันความเป็น
ยืน
กุ้งแม่น้ำตาปี
กุ้งตาป
ี
ของจริง เพราะถ้าเกิดเป็นจากอยุธยามันจะสะท้อนมาอีกแบบหนึ่ง
สุดๆเออ มันจะเป็นอีกแบบมันจะเหนือกว่านิดนึง
มันจะพูดว่าโยเดีย
<laughs> แต่อร่อยอ่ะ
อร่อยมากเลยค่ะประทับใจ
ส่วนจานที่2เป็นกันเชียงปูม้าในหล่นไข่ปูนะครับเราจำลองจานนี้ให้เหมือนสระมรกตกลางร้านนะครับตัวน้ำหล่นเนี่ยจะเข้มข้นมากเลยแล้วก็จะตัดความเปรี้ยวหวานด้วยไหลบัวดอง
ครับ อืม หุย ครับ
แล้วก็มีน้ำมันพริกขี้หนูเขียวแต่งหน้านิดหนึ่งครับผม
อืม
ตอนทานผมแนะนำให้วนตัวกันเชียงปูแล้วค่อย
ไปพร้อม
ยกเอง
ไปวนไหนครับ
ไม่ผมเดียวกัน
ไปวนคือไม่ได้ไปวนรอบสระมรกตก่อนนะครับวนในนี้คือให้โดนน้ำหล่นถูกไหมครับ
โอเค
ใช่ครับ
อันนี้กันเชียงอันนี้กล้าม
อันนี้คือกันเชียงอันนี้คือกล้ามปกติกันเชียงมันจะเป็นอย่างนี้
อันกล้าม
ยิงทุกเม็ดโคนอ้อมเขาให้คนเอาน้ำมันพริกก่อนมา
ฉ่ำมาก
สุด อืม
อร่อยมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ชอบไหลบัวดองมันแบบเปรี้ยวๆอ่ะ มันตัดรส
มันตัดส่วนที่มันเป็นสีเหลืองๆนี่คืออะไรนะคะ
น้ำมัน
น้ำมัน
น้ำมันพริกขี้หนูเขียวครับ
พริก ที่เขาจำลองเป็นสอบมรกตไงไม่ในนั้นน่ะใช้พริกน้ำมันพริกขี้หนูเขียวหมดเลยในสาม
ใช่ครับเราย้อมสีมรกต
เดี๋ยว
<laughs>
เริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ
ใช้ปูจากที่ไหนครับ
นครศรีธรรมราชครับ
วิตอบได้ test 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 ใช้เขาใช้ปูที่นครจริงแต่ว่าเป็นแมคโครสาขานครศรี
ไปซื้อไก่
เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเนื้อปูรู้สึกว่าเนื้อปูมันหวานตรงเคยเล่าเรื่องนี้ให้เราฟังว่าเวลาพูดถึงหวาน
อืม คำว่าหวานเหรอ คือทุกวันนี้เวลาเราพูดคำว่าหวานเนี่ย
อืม
เราจะนึกถึงความหมายที่แปลว่า sweet อ่ะคือหวานมาหวานน้ำตาล
เออ อืม
แต่เมื่อไปสืบสร้างรากคำจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าหวานอะ ในภาษาตระกูลไทยมันแปลว่าอร่อย
อืม
เพราะฉะนั้นอะ ถ้าเราสังเกตอะเวลาเรากินของที่มันสด ไม่ต้องปรุงแต่งเยอะ
อืม
รสชาติดีแต่วัตถุดิบที่สดเนี่ยเราจะบอกว่ามันหวานเช่น
อาหารทะเล
อาหารทะเลเนื้อปลาหวานมากสดมาก
เนื้อปลาหวานเคยได้ยิน
เราก็จะพอเข้าใจได้ว่าอ๋อทำไมคำว่าหวานอะถึงแปลว่าอร่อยมาก่อน
อืมมันคือสดนั่นเอง
มันคือแบบรสสดอะไรเงี้ย
เพราะอย่างนี้เนื้อปูเมื่อกี้เราก็บอกแล้วว่าเนื้อปูเนี่ยหวาน
หวาน
แต่ไม่ได้แปลว่าหวานที่แกงคือหมายถึงว่ามันสด
อืมใช่
นุ่มมาก อร่อยมากจริง
พี่พาวเพิ่มไหม
ขอข้าว ขอปรบมือให้คุณบอสอร่อยมากจริงค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ตบมือให้เนี่ยคือแบบขอเพิ่มอะค่ะ
<laughs> ยิงทุกเม็ดยิงทุกเม็ด
ครับผมอันนี้เป็น appetizer จานที่2นะครับหรือปลาหมึกยาวเย เป็นเมนูที่จำลองจากเมนูท้องถิ่นดั้งเดิมของจังหวัดระนองนะครับ
ครับ ก็คือให้กินตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ
<laughs>
อลังมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมรบกวนเปิดให้
ได้ครับขอบคุณครับ อุ้ย
แนะนำให้คลุกทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับในจานก็จะประกอบไปด้วยตัวปลาหมึกตัวผักบุ้งถั่วลิสงคั่วบดมีซอสมีปลาท่องโกฟองเต้าหู้ทอดและก็มะนาวนิ้วมือครับ
ครับ
ปลาหมึกยาวเยอุ้ยไม่ได้ยาวอย่างเดียวนะเยด้วย
อุ้ย
เสริมนะ เจ้าของเรา
ชอบอันนี้มากเลยที่สั่งทำพิเศษเลยเพราะว่าพอเปิดมาปุ๊บอ่ะเปิดมาปุ๊บแล้วก็จะวางได้พอดี
ใช่อันนี้เอากลับบ้านได้ด้วย
นะ
ไม่ได้ครับผม
อ้าว
อ่ะมีพิเศษนิดนึงก็คือตรงนี้อันนี้คือมะนาวเนาะแต่ข้างๆที่เป็นแบบเป็นเกล็ดเล็กๆอันเนี้ย
ไม่เอาจี
อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะคุณบอส
มะนาวนิ้วมือครับผม
มะนาวนิ้วมือซึ่งมันต่างอย่างกับมะนาวปกติยังไงฮะ
ปกติมะนาวจะเป็นรูปทรงกลมใช่ไหมอันนี้จะเป็นรูปวงรีนิดนึงแล้วก็ตัวเนื้อเกล็ดของเขาอาจจะค่อนข้างจะแยกแตกกันพอเราบีบมันมาปุ๊บตัวเนื้อมันจะออกมาพร้อมกับตัวเม็ดเราจะแยกเฉพาะตัวเกล็ดเนื้อเนี่ยเข้ามาใส่ในจานนี้
อืม รสมันดีอ่ะ มันหลายรสอ่ะ
สดชื่นอ่ะ
มันมีความซับซ้อน
มี texture เยอะมีความกรอบของ
ของเต้าหู้ทอด
เต้าหู้ทอด
เต้าหู้ความดึงของหมึก
แล้วก็ตัดด้วยความเปรี้ยวของมะนาวนิดนึง
อืม
นี่ให้ดูหน้าตา มะนาวนิ้วมือื
อ ม ซึ่งมีแค่ที่ภาคใต้ไหมคะหรือว่า
มีปลูกในประเทศไทย อันนี้ได้มาจากสวนที่ราชบุรีครับ
นี่มาจากราชบุรีนะคะ
อ้าวพี่ฟ้าเคยอยู่ราชบุรี
เดี๋ยวพูดราชบุรีกับเขาก่อนกันอำเภอในครับ
<laughs> มุกพื้นที่สุดๆมาเนี่ย
คือจานเนี้ยเป็นจานที่ทานแล้วรู้สึกว่ามันสนุกอ่ะเวลาเราทานอาหารที่มันเป็นสำรับหรืออาหารที่เรารู้อยู่แล้วอ่ะเช่นสมมติเราบอกว่าแกงส้ม
อืม
ในหัวเราอ่ะมันจะมีไม้บรรทัดว่าอะไรคือแกงส้มที่อร่อย
อืม
นึกออกไหมแต่พอเป็น fine dining ปุ๊บอ่ะมันไม่มีไม้บรรทัด
อืม
มันเป็นเรื่องของ creativity ความคิดสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสนุกไปกับมันแล้วรู้สึกว่าการได้รู้ว่ามีส่วนประกอบเป็นอะไรบ้างวัตถุดิบมีอะไรบ้างมันก็ทำให้เดาก่อนว่าน่าจะเป็นไหนแบบนี้แบบนี้แต่พอกินปุ๊บมันเซอร์ไพรส์อีกรอบนึงอะว่าไม่ใช่ว่ะเป็นอีกแบบแต่อร่อยกว่าที่คิด
อืม
อันนี้คือความสนุกของการได้ทาน fine dining
อืม
มันไม่มีไม้บรรทัดวัดมันเป็นเรื่องของแบบความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สนุกไปกับมันอ่ะฉันพูดไม่รู้เรื่องหรอ
ไม่รู้เรื่อง
อ้าวเหรอ
เห็นด้วยเห็นด้วยเพราะว่าคือ fine dining มันไม่ใช่กระบวนการกินแต่มันคือกระบวนการคิดกระบวนการทำเพราะฉะนั้นเรามากิน fine dining เราไม่ได้กินเอารสอย่างเดียวเรากินเอาวิธีคิดกินเอาวิธีทำด้วย
ปกติเรากินเอาอิ่ม
อืม
ผมฟ้อง
มาเราหันไปทางเจ้าของร้านครับรอหัวเราะ พวกกระเทยอ้วนมันจะอิ่มไหมวะ ยังไงเดี๋ยวรบกวนเนมใส่ถุงให้หน่อย เป็นสั่งทำพิเศษเฉพาะอันนี้เลยค่ะ
ใช่ครับทั้งตัวฝาและตัวอันนี้เป็นงาน custom made หมดเลย
อืม
อันนี้ยังไงรบกวนดูแลดีๆนะคะ
หายแน่
ทางคุณจะขำยังเลย
อืม
ว่ามันจะหายใช่ไหม เข้าสู่สำรับ
สำหรับตัวสำรับเนี่ยเราจะเสิร์ฟมาเป็น sharing style นะครับ อยากให้ลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านเลินหรือว่าบ้านนะครับ ได้ความรู้สึกเหมือนกำลังกินข้าวอยู่กับครอบครัว จานแรกจานนี้จะเป็นน้ำพริกกะลากุ้งนะครับ ตัวน้ำพริกเนี่ยประกอบไปด้วยตัวเนื้อกุ้งแชบ๊วยหรือเนื้อกุ้งหางแดงปากพนังที่เราเอาไปลมควันแล้วมาผสมกับตัวกะปิ ส่วนจานที่ 2 เป็นแกงส้มไข่ปลาทะเลน้อย วันนี้เราได้เนื้อปลาเก๋ามุกมาจากทะเลอันดามันนะครับ
ปลาอีกทีนี่ปลาอะไรนะครับ
ปลาเก๋ามุกครับ
เก่ามุก
ปลาเก๋ามุก
รอบนี้
ก็คือว่าเล่นมุกจนเชี่ยวชาญไม่เชื่อพี่ฟานลองเล่นดู
อย่างสีเหลือง
อันนี้จะเป็นข้าวสังหยด GI Product จากจังหวัดพัทลุงนะครับ เราหุงผสมกับข้าวหอมมะลิ
อืม
105 ครับ
ทำไมต้องผสมอะครับ
จริงๆแล้วตัว
ไม่อยากรู้จริงมันมีเหตุผลมันจะกินง่ายขึ้น
ข้าวสังหยดมันเป็นข้าวกล้อง
ซึ่งมันก็จะแข็งกว่าหน่อย
ใช่ มันจะมีไฟเบอร์เยอะกว่า
อ๋อ เมื่อกี้ถามว่าทำไมต้องผสมใช่ป่ะของฉันถามว่าทำไมพักพีเดียวอะคะ
ถ้าไม่พอเขาเติมได้เรื่อยๆข้าวถูกไหมฮะถ้าเป็น
เติมได้เรื่อยๆครับผม
ทำไมต้องพีเดียวอะคะ
sharing คือแม่คนกระบี่ใช่ปะ
อืม
ตอนเด็กๆเวลาแกกินแกก็กินข้าวสังหยดนี่แหละแต่แม่ก็จะบอกว่าแต่ก่อนเขาไม่เรียกข้าวสังหยดเขาเรียกข้าวไร่
อืม อืม ข้าวไร่
ข้าวไร่พอมันเริ่มมีมูลค่ามันเริ่มมีราคาเขาก็
เปลี่ยนชื่อ
feel แบบนึกออกปะเข้าวงการอ่ะต้องมีชื่อไงก็เลยกลายเป็นข้าวสังหยด
rebrand rebrand เออ เพราะถ้าบอกว่าชื่อข้าวไร่มันจะแบบ
มันก็จะแบบ
ดูไม่แพง
มันดูพื้นๆ ตอนหลังมันก็กลายเป็นข้าวสังหยด
อันนี้เป็นปลาหมึกไข่ผัดดีหมึกหรือน้ำดำนะครับตัวนี้เนี่ยพิเศษสำหรับชาวช่องเลยเพียงแค่ลูกค้าแจ้งว่ามาจากช่อง
อ๋อ
FAROSE เราก็จะทำเมนูพิเศษนี้ให้
อืม
โอ้ถ้าเกิดว่าชาวช่องมาแค่แจ้งแค่นั้นเลยจะได้อันนี้ไปเลยพิเศษค่ะมีคิดเงินในบิลด้วยไม่มีนะคะโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่มีครับ
ไม่มี
หลังจากที่เที่ยวทิปเทปนี้ on นับไปเลย1เดือนนะคะชาวช่องมาที่ร้านเรินแจ้งว่ามาจาก
เทป ออนไปแล้ว
FAROSE
อ๋อก็คือต้องแจ้งตอนจองเลยบอกว่าตามมาจาก FAROSE ค่ะโอเค
ค่ะแค่นี้แล้วก็จะได้สิ่งนี้ไปเรียกว่า
ปลาหมึกไข่ผัดน้ำดำครับ
ปลาหมึกไข่ผัดน้ำดำ
ปลาหมึกจากที่ไหนครับ
อันนี้จากเกาะลันตาครับ
ตอบได้ตอบได้ตอบได้
ชอบ challenge
ซึ่งเป็นพันธุ์พิเศษแล้วนะเป็นปลาหมึกไข่อันนี้ไข่บูติกป่ะฮะ มุกพลอยแกมเพชรอีกแล้ว
แล้วใครขำเขาพลอยแกมเพชรรู้อายุเลยครับพลอยแกมเพชรคืออะไร
อ่ะอันนี้เป็นเครื่องดื่มจากทางร้านนะคะ
เมนูนี้เรียกว่ามังกรซ่อนแก้วครับผม
อุ้ยไม่เห็นแก้วเลยอ่ะ ยิงทุกเม็ด
อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะอันนี้มีชื่อไหมคะ
อันนี้บุษราคำครับ
บุษราคาม
บุษราคำ
มีบุษราคามมีโกเมนมีพลอย
ทับทิมมรกต
ไปเหรียญไปซาก
เฮ้ยรอดูนะ รอดูนะ อ่ะลองชิมไหม
อืม
รู้เรื่องอยู่หรอ
สดชื่นอ่ะ
อร่อย พี่ฟายแกงส้มนี้มีความพิเศษนะเข้าสาระนิดนึง
เออ
เข้าสาระเพราะว่าเดี๋ยว
เออ
เขาลูกค้าไม่พอใจ
เข้าบ้างเถอะเออ
คือแกงส้มใต้ถ้าที่เราคุ้นเคยอ่ะเขาจะใช้ผักแค่อย่างเดียว
อืม
เช่นแกงส้มกุ้งมะละกอแกงส้มหน่อไม้แกงส้มยอดมะพร้าว
อืม อืม
แต่ว่าถ้าใช้ผักหลายๆชนิดเนี่ยเขาเรียกแกงส้มสมรมสมรมที่แปลว่าแบบว่าคือหลายๆอย่างผสมปนเปกันเนี่ยเขาเรียกแกงส้มสมรม
สมรม
เพราะฉะนั้นในนี้เมื่อมีผักมากกว่าหนึ่งอย่างเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเรียกแกงส้มสมรมได้เหมือนกัน
ต้องถามคุณเชฟบอย
เรียกว่าอะไรคะ
ผมเห็นด้วยครับแต่ว่าเมนูนี้ผมตั้งชื่อว่า
เห็นด้วยเนี่ยแปลว่าเห็นด้วยเท่ากับ
แกงส้มไข่ปลาทะเลน้อยครับผมเพราะอยากจะโชว์ความพิเศษตรงตัวไข่ปลาทะเล
ของไข่ปลาทะเลน้อย
อันนี้คือไข่ปลาปะ
น้อย
คำว่าน้อยขยายคำว่าทะเลนะคะไม่ได้ขยายคำว่าไข่ปลา
ฮะ
ไข่ปลาทะเลน้อยมันมาจากทะเลน้อยไม่ใช่ไข่ปลาทะเลมีน้อยไม่ใช่ทะเลน้อยที่
พัทลุง
พัทลุงพัทลุง ชอบมากเลยที่วัตถุดิบทุกอย่างในจานจะบอก location ว่ามาจากที่ไหน
พหล34
พหลสารสี่
ไม่กลัวลูกค้าจำทางมาไม่ได้
แมคโครตั้ง
อร่อยมากเลยอ่ะ พี่บาเห็นโพลไหมที่เขาจัดอันดับแกงที่รสชาติแย่ที่สุดในโลก
โกรธมากฉันโกรธมาก
แล้วแกงส้มได้อันดับหนึ่งไม่จริง
แต่นั้น ฉันว่าอันนั้นแกงส้มภาคกลางปะ
บุลลี่เหรอ บุลลี่เหรอ
ไม่คืออย่างนี้แม่พี่ฝ่าเป็นคนใต้ใช่ปะ
อืม
แล้วพ่อเป็นคนภาคกลาง
อืม
แล้วพ่อทำแกงส้มและแกงส้มภาคกลางมันจะแบบมันจะสีส้มๆแล้วก็จะใสๆนิดนึงใช่ไหมคะ
หวานนำด้วย
จะหวานนำนิดนึงแล้วแม่เขากิน แกงที่คนภาคกลางเรียกว่าแกงเหลืองอะแต่จริงๆแล้วคนใต้เรียกว่าแกงส้มเพราะอะไรแกงส้มแต่มันคือแกงคนภาคกลางน่ะมีแกงส้มอยู่แล้ว
แกงส้ม อยู่แล้ว
ก็เลยไปเรียกสิ่งนั้นว่าแกงเหลืองเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าแกงส้มใน
แกงเหลือง
concept ของภาคกลางภาคใต้จึงตีกันตลอดมา
ไม่เหมือนกัน
ทีนี้พ่อกับแม่ฉันเป็นผัวเมียคู่ที่ไม่ลงรอยกันในเรื่องของแกงส้มมากๆ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพ่อทำแกงส้มแบบภาคกลางเนี่ย
อืม
แม่ฉันเข้าไปในครัวแม่ถามว่านี่อะไรแกงส้มไงแล้วแม่ก็หยิบตักทัพพีนั้นขึ้นมาแล้วก็อย่างเงี้ยไอ้ ไส้ยอดตาได้ ที่ฉันเป็นอย่างเงี้ยเขาแม่ฉันเป็นอย่างงี้ ไส้ยอดตาได้
แต่ว่าใส่จนหยอดตาได
คือหมายถึงว่ามันไม่มีความเผ็ดอะไรสำหรับคนใต้อะไม่นับสิ่งนี้เป็นแกงส้มเพราะฉะนั้น
้ มันไม่มีความข้นไม่มีความนัวเลย แกงส้มคือคนใต้เนี่ยจะจริงจังอยู่ไม่กี่เรื่องหนึ่งในนั้นคือแกงส้ม คือไม่ได้เลยแล้วแต่ละบ้านมีสูตรเราไม่ลบหลู่กัน แต่ว่าถ้าว่ามาภาคใต้แล้วทำหาแกงเหลืองคนใต้มอง ไม่มี
คนใต้ไม่พอใจถ้าพูดเรื่องแกงเหลืองไม่ได้
ไม่พอใจเพราะเราเรียกแกงส้ม ไม่ได้เราเรียกแกงส้ม
มันไม่มีสิ่งนั้น
ไม่มีแกงเหลืองไม่มีจริง ขอทำความเข้าใจไว้ตรงนี้เลยแต่อร่อยจริงๆอ่ะคือมันเปรี้ยวมันเผ็ดมันดีอ่ะ มันคือเหมือนกินข้าวบ้านจริงๆอ่ะอร่อยอร่อยอร่อย
ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไม เซตแรกๆมันเป็น starter เขาก็เลยเสิร์ฟแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กมั่มใช่ไหมเพราะอันเนี้ยของจริงจะอิ่มแล้วค่ะอันเนี้ยใกล้แล้วค่ะ
เบาๆ ขอข้ามไปน้ำพริกกะลาละคือให้เห็นแบบให้เห็นสีกล้องไหนให้เห็นสีของกะปิอ่ะมันไม่เหมือนกะปิที่อื่นคือสีมันเข้มมันเข้มข้นแต่คนใต้เรียกกะปิเรียกเคย
เคย
คนใต้เรียกเคยคือข้นมากจริงข้นแบบอ่ะให้ดูนะ
เฮ้ย Dairy Queen
เฮ้ย เห็นปะ
Dairy Queen Dairy Queen
เห็นปะเออความข้นอ่ะไม่ละเอาออกยังไง ไม่หยุดเขากินมาแล้ว
โอ้ยนี่ปากใช่ไหม
กินกับผักหน่อ อร่อย
อธิบายหน่อย ไม่ใช่แค่จบว่าดีอร่อยอะ
ไม่มัน
แกมันเป็นลักษณะของคนอ้วน
คือมัน
ที่กินและอยากมีความสุขกับการกินแล้วจะไม่สามารถอธิบายรสชาติคือมันรู้อยู่ในเนี้ย
อืม
ฉันชื่นชมทุกคนที่ทำรายการอาหารและอธิบายรสชาติออกมาเป็นภาษาที่คนดูเข้าใจได้เพราะพวกเราอ่ะ
เข้าใจได้
จะหลงไปกับรสชาติอาหารแล้วขอกินให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังทีหลัง
อืม <laughs>
เพราะถ้าคอนเซ็ปต์ที่ เอาเซตเนี้ยอยู่ด้วยกันแล้วเป็น sharing
อืม
เพราะว่าอย่างที่ทางคุณเชฟบอสบอกอะว่าถ้าเกิดทานแยกอาจจะไม่ได้ความรู้สึกมันเป็นอาหารที่ต้องทานด้วยกันจริงๆ อะ
อ่ะมาถึงเมนูพิเศษ
เมนูพิเศษสำหรับชาวช่องอันนี้ไม่มีในเมนูปกตินะคะต้องเป็นชาวช่องเท่านั้นหมึกไข่ผัดน้ำดำ
เราจะกินแบบปากไม่ดำ
อร่อยมากเลยอ่ะ
จริง
สั่งเพิ่มเลยได้ไหมคะอันนี้ อร่อยมากจริง
อืม
เฮ้ยนี่ดีใจแทนชาวช่องมากเลยที่จะได้ทานสิ่งนี้
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยมากจริงค่ะมัน มันเป็นรสชาติของคือตัวหมึกอะเด้งอยู่แล้วแต่ว่าตัวน้ำอ่ะที่ใช้การผัดคลุกเข้าไปเนี่ยมันหวานแต่มันไม่ได้หวานแหลมอะค่ะมันหวานแบบ
เข้าใจว่าหวานด้วยน้ำหมึกของหมึกด้วยอยู่แล้วนิดนึงถูกไหมฮะ
ตัวนี้เราใช้ตัวน้ำตาลแว่นใส่ในการปรุง
น้ำตาลแว่น
น้ำตาลแว่นจากที่ไหนครับ
พัทลุงครับ
ลองพูดไปก่อน พูดไปก่อน
ตอนเปิดรายการชื่อเชฟบอสพอจบรายการชื่อเชฟบะ
อร่อยจริงอ่ะ
อร่อยมากเลยค่ะทุกอย่างเลยค่ะประทับใจซึ่งในคอร์สปกติของที่เป็นเซตสำรับอ่ะจะมีทั้งหมดกี่จานนะคะ
มี6จานครับ
6จาน
ตัวสำรับเราก็จะมีทั้งหมด6อย่างนะครับมีตัวหยวกกล้วยผัดเคยแกงส้มไข่ปลาทะเลน้อยฉู่ฉี่ปลาช่อนเลน้ำพริกกะลากุ้งยำส้มโอขาเป็ดกรอบแล้วก็ต้มหมูชมวงน้ำใสคีรีวงศ์ครับ
อันนี้เราขอว่าให้มาเป็นตัวอย่างเฉยๆก่อน
I'm happy on my own.
เข้าสู่
ของหวาน
ของหวานนะคะ
อันนี้เป็นช็อกโกแลตชุมพรเรานำทุกส่วนของผลโกโก้ชุมพรเนี่ยตัวเม็ดที่บ่มมาแล้วเรามาทำเป็นผงโกโก้เสร็จแล้วเอาผงโกโก้ไปเผาแล้วเอามาทำเป็นไอศกรีมเม็ดที่ยังไม่บ่มหรือ cocoa nib เนี่ยเรามาใส่ไว้ข้างบนเพื่อเพิ่มความขมและรสชาติเข้มข้นของช็อกโกแลตนะครับเราเติมตัวน้ำดาราเจลกับมะม่วงเบาเพื่อตัดลดความเข้มข้นของช็อกโกแลตข้างบนที่เห็นเป็นสีเหลืองคือขมิ้น crumble ส่วนด้านใต้ก็เป็น crumble ที่แทนในลักษณะของดินเวลาที่เราผ่านไปในจังหวัดชุมพรเราจะเห็นดินต้นโกโก้มีฝนตกชุกตลอดทั้งปีบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของภาคใต้ครับผมตัวผลโกโก้เราก็มาทำเป็นภาชนะ
ชอบมากเลยที่เป็นแบบเป็นเปลือกเป็นลูกโกโก้มาทำแบบเป็นภาชนะใส่แล้วทุกอย่างเป็นโกโก้หมดเลย พอทุกคนมีแม่คนเดียว
ก็ตั้งใจฟังว่ามันจะไปจบตรงไหน กินเลยนะ
เป็นดาราเป็นนักแสดง
เข้มมากเลยอ่ะ
เข้มข้นมากดับรสเผ็ดของอาหารได้ดี ชาวช่องอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วในประเทศไทยอ่ะปลูกโกโก้เยอะมากไม่ได้มีแค่ที่ชุมพรใช่ คือถ้าได้รับการส่งเสริมดีๆโกโก้สามารถเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยได้เลยขาดการสนับสนุนจากภาครัฐอย่างเดียวก็ขอฝากนายก
ท่านต่อไป
แต่ตัดตรงนี้เลยเนาะ
ซึ่งไม่รู้ว่าคือใคร
โกโก้ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ใช่ อันนี้เป็นแคมเปญที่เราคิดให้เพราะฉะนั้นถ้าไปใช้ขอบคุณเราด้วย แล้วใครปลูกโกโก้รู้ไหมตาลลิตา
ถ้าทำไมอ่ะ
ปลูกโกโก้ที่บ้าน
เทปที่แล้ว
เทปที่แล้ว
ถือว่าวันนี้ครบทุกคอร์สแบบมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่ว่าอิ่มนี่อิ่มแล้วนะตอนนี้ตอนแรกยังคิดอยู่ว่าคิดว่าฉันจะกินแล้วมันจะหิวต่อไหมอิ่มมากและอร่อยมากทุกจานคิดมาอย่างดีมี story และที่สำคัญสุดคืออร่อยค่ะอร่อยจริงๆขอบคุณเชฟบอสนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากเลยนะคะแล้วก็มีอีกท่านที่ระหว่างทางที่นั่งทานด้วยแล้วมีคนมายืนยิ้มแบบมีความสุขที่เราแบบได้ชิมอาหารทางร้านนะคะคุณเบียร์เจ้าของร้านขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณสำหรับจานพิเศษสำหรับชาวช่องด้วยนะคะอ่ะสำหรับร้านเรินนะคะ
อยู่พหล34
อย่าง หนสามสี่
ร้านเขาปิดทุกวันจันทร์เปิด5 โมงเย็นถึง5 ทุ่ม แล้วก็
แนะนำจองก่อน
ต้องจองก่อนไลน์
ไลน์ก็คือ @learn ทักมาได้เลยนะคะทักมาแบบทักครับ แล้วก็จะมี
ส่งสติกเกอร์
ส่งสติกเกอร์อะไรมาเดี๋ยวทางร้านก็จะมีทีมงานตอบไปแน่นอนจะมีคนถามว่าราคาเท่าไหร่ เราก็จะไม่ปล่อยให้ไปถามในคอมเมนต์เราก็จะบอกตรงนี้ไปเลยว่า1คอร์สนะคะตอน1ท่านนะคะราคาอยู่ที่
3,600
บวกบวกเหมาะแก่การรับประทานในโอกาสพิเศษเฉลิมฉลอง
หรือว่าถ้าคนไหนใช้โควต้าวันหยุดแล้วแต่อยากลงใต้
โอ้
ก็มาที่นี่ได้เพราะว่าเขาพาไปทุกจังหวัดเลยตั้งแต่ลาดลีลงมาเลย
ก็ถือว่าเป็นการตกลงกันใหม่สำหรับคอนเซปต์เที่ยวทิปเพื่อที่เราจะได้ไปต่อได้นะคะว่าขอเป็นทิปที่แปลว่าทิปอร่อย
ทิปอร่อยแล้วก็เป็นการเที่ยวผ่านวัฒนธรรม
ไม่เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องไปต่างประเทศละเราจะไปในประเทศนี้แหละ
ซึ่งเทปหน้าก็จะเป็นหมูกรอบเป็นเป็ดย่าง
ได้หมดเลยเพราะว่าอะไรเที่ยวไม่ได้ก็ทิปเอาเราจะทิปผ่านการกินไปด้วยกันนะคะขอบคุณชาวช่องมากๆที่ติดตามกันมาตลอดนะคะฝาก subscribe ช่อง FAROSE ด้วยนะคะ FAROSE มี2ช่องคือ FAROSE และ
พหลสามสี FAROSE Podcast
ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ